เรา รอนานแล้วใจแน่แน่วดำดือ เขา ลืมเราแล้วไม่แน่แน่วเลยเนาะเรารอเขาลืมเขาลืมเราต่อ เฝ้าคอยงอ ด้วยใจเหงา
น้ำเสียงของลูกปัดพิมพ์ชนกและปิ่นพรชนกนะคะ คู่นี้ถ้าไปเวทีประกวดแล้วก็โอ้โห ผู้จัดงานยกมือไหว้ขอเลย อย่าเพิ่งสมัครได้ไหม เห็นใจคนอื่นเหอะใจมันจะฝ่อเอาหนีกลับบ้านกันหมดนะคะ ไม่งั้นผู้จัดก็อดได้ค่าสมัครไปด้วย นี่ก็เป็นเรื่องราวอย่างย่อๆของสองพี่น้องสายกวาดถ้วยรางวัลค่ะ รอบนี้มาโชว์บนเวทีสารพันลั่นทุ่งบางเขนลูกปัดพิมพ์ชนกนะคะ จากสามสาวซิลเวอร์โกลและปิ่นพรชนกคนนี้ปิ่นเดอะสตาร์นั่นเองค่ะ พิเศษตรงร้องเพลงคู่กันด้วย ทั้งสวยทั้งเสียงดีดีกรีแชมป์ถ้วยเป็นร้อยใบนะคะ ขึ้นเหนือล่องใต้จนเจนเวที ซึ่งเมื่อเกือบ 20 ปีนี้ถือว่าเป็นตัวตึงของเวทีเลย แค่ประกาศเจอกับนี่นามสกุลเลี่ยนกัตวาก็ผวากันเลยนะคะ แต่กว่าจะถึงจุดที่สำเร็จนะคะ เจอมาเบาๆค่ะ ทั้งขีดแผ่นเพลงที่ใช้ประกวด บางหมันไส้ทำน้ำหกใส่เลย ถึงขนาดถอดปลั๊กไฟขนาดกำลังร้องเพลงก็ยังมี แต่ว่าต้องดึงสติค่ะ สติเท่านั้นที่ทำให้ชนะนะคะ แม้จะเดินสายประกวดเหมือนกันแต่ด้วยวัยที่ห่างกันก็ไม่เคยต้องมาอยู่เวทีเดียวกันนะคะ ลูกปัดพิมพ์ชนกเข้าวงการก่อน เสร็จแล้วน้องปิ่นก็เข้ามาทีหลัง ก็เดินตามรอยกันค่ะ แต่ด้วยความเป็นพี่น้องที่รักกันก็เลย support กันตลอด คุณผู้ชมเชื่อหรือเปล่า ว่านอกจาก support กันเรื่องงานนะคะ เช่นการดูแลคิวงานหาเสื้อผ้าหน้าผม ที่พี่ลูกปัดเนี่ยดูแลน้องปิ่นเป็นอย่างดี เพราะตอนนี้ขึ้นแท่นผู้จัดการมือหนึ่งให้น้องนะคะ ยังมีการ support หัวใจกันด้วยพลังบวกค่ะ ก็คือชมกันไม่หยุดตั้งแต่เช้าจรดเย็นนะคะ น้องทำอะไรก็บอกสวยไปซะหมดละค่ะ
คุณคือคู่พวกเราอ่ะเป็นคู่ส่งเสริม เราไม่เคยมานอยกันว่าเธอทำไมเธอเก่งกว่าฉันฉันเก่งกว่าเธอ
ไม่มีเลย
มีแต่แบบเธอเก่งมากเธอสวยที่สุด
จริงนะพี่
อย่างเงี้ย
คือหนูสวยมากเลยอะหนูเป็นคนที่สวยมาก
จริงๆในสายตาพี่เขาอะ
คือ พี่เชื่อป่ะไม่มีใครสวยเท่าหนูเลยอะเธอสวยกว่าเธอแบบ วันนี้เธอสวยจังเลยอะเธอน่ารักนี่เธอไม่แต่งหน้าเธอยังน่ารัก
เนี่ยแหละนี่คือฉัน
อย่างนี้ทั้งวันแล้วทุกวันทุก่วันจริง
ใช
ๆ ค่ะแบบคือหนูแต่งมาขี้ริ้วขี้เหร่ใส่เธอใส่รองเท้าแตะยังน่ารักเลยอะดูเราสิเราใส่รองเท้าแตะไม่ได้เลย อยู่แบบเนี้ยแล้วทำให้หนูรู้สึกว่าแบบ เราก็ ก็หน้าสดได้ก็ออกบ้านได้ ไม่ติดหรอก
รักเขา
พี่ปัดเป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยา
ไม่คือแบบว่าเขาน่ารักจริงนี่ก็แบบว่าชอบ
หนูน่ารักมาก
คุณคือแบบว่าฉันไม่ได้แกล้งให้กำลังใจนางนะแต่ฉันแบบ น่ารักอ่ะ
หนูน่ารักมากจริงๆหนูสวยมากๆ
ไม่เคยทะเลาะกันเลยมีแต่แบบอวยจนแบบว่าคนรอบข้างแบบอะไรกันพี่น้องคู่นี้อะไรอย่างเงี้ย เอาเป็นว่ายาสีฟันแบบยังต้องบีบให้
ใช่บีบยาสีฟันให้
เวลาไปงานใช่เราอยู่ด้วยกันคือทุกอย่างอ่ะมีหน้าที่ก็คืออาบน้ำอ่ะแล้วก็ใส่ชุดนอนก็
ไม่แต่หนูไม่เคยขอนะ คือทุกอย่างอะเขาอะ คือเขาดูแลให้เองจริง ๆ ค่ะ โดยอัตโนมัติเลยผ้าปูที่นอนก็คือหนูเด้งตัวขึ้นมาหนูเข้าไปอาบน้ำออกมาอีกทีคือแบบทุกอย่างเรียบคืออะไรแบบนี้คือเขาทำให้อย่างนี้ตลอด รักหนู
รักเขา
หนูอยากให้ผู้ชายรักหนูแบบนี้บ้างอะ
รักเขา
ไม่เลยมีแต่พี่สาว
ทำไม ปัดเดินขึ้นมาพี่ลูกปัดก็เลยกำลังหน้านิ่งๆแล้ว
ค่ะก็ต้องบอกว่านอกจากปิ่นปัดยังมีอีกคู่นะคะจ๊อบแอนจอยเนี่ยค่ะเป็นคู่พี่น้องที่ก็รักกันดูแลกันมาตลอดเหมือนกันตั้งแต่สมัยเข้าวงการใหม่ๆ คือตอนแรกเนี่ยพี่จอยเขาป่วยบ่อยนะคะพี่จ๊อบเขาเลยมาช่วยไปไปมาๆเลยได้ร้องเพลงกันทั้งคู่เลยนะคะอ่ะว่าแต่พรุ่งนี้จะยังไงเมามันแค่ไหนสารพันลั่นทุ่งบางเขนบ่าย 3 โมงค่ะ
ไม่นานเลยนะคะ